สลอตมั่นใจ Liverpool ไม่ต้องมีอิซักก็ลุ้นป้องกันแชมป์ได้ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2568 รอบเช้า วันนี้เรามีประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากในโลกโซเชียล นั่นก็คือ กรณีที่ Arne Slot ผู้จัดการทีม Liverpool ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องการเสริมกองหน้าคนใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรณีของ Alexander Isak ที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ สลอตยืนยันชัดเจนว่า ถึงแม้ Liverpool จะพลาดคว้าตัวอิซัค หลังจากข้อเสนอ 110 ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธไปเมื่อเดือนก่อน แต่เขายังเชื่อว่ากำลังพลที่มีอยู่เพียงพอแล้วสำหรับการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แน่นอนครับ หลายคนตั้งคำถามว่า แล้วถ้าเกิดปัญหาอาการบาดเจ็บขึ้นมา โดยเฉพาะนักเตะอย่างฮูโกเอติกิเก้ โมซาลาหรือโคดี้กักโป Liverpool จะรับมืออย่างไร เพราะอย่าลืมว่าในช่วงแอฟริกันเนชั่นส์คัพซาลาอาจจะหายไปถึง 7 เกมเต็มๆ นั่นหมายความว่าทีมอาจจะขาดความเฉียบคมในเกมรุกไปพอสมควร แต่สลอตก็มองในแง่บวกครับ เขาเชื่อว่าการมาของฟลอเรียน เวียตส์จะช่วยเพิ่มมิติใหม่ให้ทีมได้ โดยเฉพาะการเล่นในบทบาท false nine หรือแม้แต่ตำแหน่งตัวรุกด้านข้าง สลอตถึงขั้นบอกว่า ถ้าอยากนับเวิร์ตซ์เป็นตัวเลือกในแนวรุก ก็สามารถใส่ชื่อเขาลงไปได้เลย นอกจากนี้ยังมีนักเตะสารพัดประโยชน์อย่างเจเรมี่ฟริมปอง ที่แม้จะเจ็บอยู่ แต่เมื่อกลับมาฟิต เขาก็สามารถขยับขึ้นมาเล่นเกมรุกริมเส้นได้ รวมถึงการปรับใช้ผู้เล่นอย่างโคดี้กักโป หรือแม้แต่การขยับกองกลางบางคน เช่นเคอร์ติสโจนส์ในบางสถานการณ์ ถ้าเรามองลึกลงไป จะเห็นว่าสลอตพยายามเน้นเรื่องระบบทีม มากกว่าการพึ่งพาดาวยิงตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากสมัยที่ Liverpool ต้องหวังพึ่งฟอร์มของซาลาห์หรือมาเน่เป็นหลัก เขาเลือกที่จะสร้างทีมที่ยืดหยุ่นกว่า และสามารถปรับเปลี่ยนแท็กติกตามสถานการณ์ได้ และที่น่าสนใจคือ สลอตยังพูดถึงการไปเยือนนิวคาสเซิลในเกมถัดไป เขายอมรับว่ามันจะเป็นงานที่หนักมาก โดยเฉพาะในบรรยากาศค่ำคืนที่เซนต์เจมส์พาร์ค ซึ่งแฟนบอลของเดอะแม็กพายส์ขึ้นชื่อเรื่องความกดดันที่มหาศาล เขายังพูดถึงเอ็ดดี้ฮาวด้วยน้ำเสียงให้เกียรติและเห็นใจ โดยบอกว่าฮาวเป็นคนสุภาพ ซื่อสัตย์และเขาก็เคยส่งข้อความให้กำลังใจด้วยตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ย้ำว่านิวคาสเซิลยังคงเป็นทีมที่มีแนวรุกอันตราย เต็มไปด้วยนักเตะอย่างแอนโทนี กอร์ดอน ฮาวิบาร์นส์ และเจคอบเมอร์ฟี่ สรุปก็คือ แม้ Liverpool จะไม่ได้อิซัค แต่สลอตยังมั่นใจว่าทีมมีตัวเลือกเพียงพอทั้งในเชิงแท็กติก และคุณภาพนักเตะ ขึ้นอยู่กับการจัดการทรัพยากรของเขาในระหว่างฤดูกาลเท่านั้นเอง แล้วแฟนหงส์แดงอย่างพวกเราล่ะครับ คุณคิดว่าแนวรุกชุดนี้เพียงพอแล้วหรือยังสำหรับการป้องกันแชมป์หรือว่า Liverpool ควรเสริมกองหน้าเพิ่มก่อนตลาดปิด ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ Arne Slot ส่งข้อความถึงเอ็ดดี้ ฮาว Liverpool ไม่ถอยดีลอิซัก แต่ชัดเจนว่านี่คือธุรกิจล้วนๆ เราจะมาพูดถึงหนึ่งในประเด็นร้อนแรงของตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกช่วงนี้ครับ กรณีของ Alexander Isak และความเห็นของ Arne Slot ผู้จัดการทีม Liverpool ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับเอ็ดดี้ ฮาว กุนซือนิวคาสเซิลและบทเรียนที่มาพร้อมกับการเจรจาซื้อขายที่ซับซ้อนในโลกฟุตบอล ก่อนอื่นมาดูกันก่อนครับ Liverpool เคยยื่นข้อเสนอมหาศาลถึง 110 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอิซักจากนิวคาสเซิลแต่ก็ถูกปฏิเสธอย่างหนักแน่น ซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะอิซักคือหัวใจสำคัญในแนวรุกของทีมสาลีกาดง สลอตเองยอมรับว่าเขามีความเห็นอกเห็นใจต่อเอ็ดดี้ ฮาวในสถานการณ์นี้ แต่ก็พูดชัดเจนว่าเรื่องการย้ายทีมมันคือธุรกิจล้วนๆ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เขายังเปิดเผยด้วยครับว่า ในบรรดาผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกทั้งหมด ฮาวคือคนเดียวที่เขาเคยส่งข้อความหา ซึ่งสะท้อนถึงความเคารพและมิตรภาพระหว่างกุนซือทั้งสอง สลอตยังเสริมอีกว่า ถึงจะเห็นใจฮาว แต่เขาไม่คิดว่าจะต้องสงสารทีมที่ยังมีตัวเลือกในแนวรุกมากมาย ทั้งแอนโทนี กอร์ดอน ฮาวิบาร์นส์ เจคอบ เมอร์ฟี่ และแอนโทนี เอลลังกา เพราะทั้งหมดนี้ก็ถือว่ามีศักยภาพสูงทั้งนั้น ตรงนี้น่าสนใจครับ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่า Liverpool ไม่ได้โฟกัสที่อิซักเพียงคนเดียว แต่กำลังมองภาพรวมของแนวรุกใหม่ที่กำลังถูกสร้างขึ้น หลังจากเสียดาร์วิน นูนเยส หลุยส์ ดิอาซ และดิโอโก โชตา สิ่งที่สลอตพยายามสื่อคือ เขายังมีอาวุธลับในทีมอย่างฟลอเรียน เวียสที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่ง false nine และแนวรุกอื่นๆ รวมถึงเจเรมี่ ฟริมปง ที่หากหายเจ็บก็สามารถเป็นตัวเลือกริมเส้นได้อีก พูดง่ายๆ คือ แม้จะไม่มีอิซัก แต่ Liverpool ก็ยังสามารถจัดผู้เล่นได้ถึง 6 ตัวเลือกในแนวรุกสำหรับ 3 ตำแหน่งข้างหน้า สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าสลอตมีความมั่นใจในทีม และไม่อยากให้แฟนบอลรู้สึกตื่นตระหนกเกินไป กับการที่ดีลอิซักยังไม่เกิดขึ้น อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างสลอตกับฮาว เขายอมรับว่าเคยส่งข้อความหาหลังจากนิวคาสเซิลคว้าแชมป์คาราบาวคัพเมื่อเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นแชมป์แรกในรอบกว่า 70 ปีของสโมสร สิ่งนี้สะท้อนว่าแม้จะเป็นคู่แข่ง แต่ทั้งสองก็ให้เกียรติและชื่นชมกันในฐานะกุนซือมืออาชีพ ทั้งหมดนี้ครับ แฟนหงแดงคิดอย่างไรกับประเด็นนี้ คุณมองว่า Liverpool ควรเดินหน้าล่าตัวอิซักต่อ หรือว่าควรพอแล้ว และหันมาโฟกัสกับนักเตะที่มีอยู่ อย่างเวียตส์เคียซ่า หรือฟริมปงแทน ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้เลยครับ Arne Slot เผยความพร้อมหงแดง ก่อนบุกเยือนนิวคาสเซิลศึกสำคัญ วัดศักดิ์ศรีพรีเมียร์ลีก เราจะมาพูดถึงความพร้อมล่าสุดของ Liverpool ก่อนเกมใหญ่ที่กำลังจะบุกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คเจอกับ Newcastle United ในคืนวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ Liverpool ออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้ดีทีเดียว เกมแรกเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป 4-2 โดยได้ประตูสำคัญช่วงท้ายเกม จาก 2 คนที่ต้องบอกว่าเป็นพระเอก โมฮาเหม็ด ซาลาห์และเฟเดริโก เคียซาแข้งใหม่ที่เพิ่งเข้ามา และทำให้แฟนบอลหายห่วงไปได้เยอะ นอกจากนี้ฮูโก เอคิติเก้กองหน้าดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมา ก็ได้โอกาสประเดิมสนาม และสร้างความประทับใจให้กับแฟนหงส์ไม่น้อยครับ ทีนี้ความสนใจทั้งหมดก็หันไปที่เกมกับ Newcastle United คู่แข่งโดยตรงในการแย่งพื้นที่ท็อป 4 และเป็นเกมเยือนที่ต้องบอกว่าไม่ง่ายแน่นอน เพราะบรรยากาศที่เซนต์เจมส์ปาร์คนั้นขึ้นชื่อเรื่องความกดดันและความเข้มข้นอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลก็มีปัญหาของตัวเอง โดยเฉพาะกรณีของ Alexander Isak ที่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นร้อนเรื่องการย้ายทีม ความสัมพันธ์กับต้นสังกัดดูเหมือนจะสั่นคลอน และ Liverpool เองก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองหน้าสวีเดนรายนี้ แต่เกมวันจันทร์นี้เขาจะไม่ได้ลงสนาม ถือเป็นข่าวดีสำหรับแนวรับของ Liverpool ครับ เมื่อให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports Arne Slot ก็ยืนยันชัดเจนว่า เขามีความสุขกับทีมชุดนี้มาก และไม่ต้องการโฟกัสไปที่ข่าวลือการย้ายทีมของใครทั้งนั้น โดยเฉพาะกรณีของอิซัค สล็อตบอกเลยครับว่า สิ่งที่ควรพูดถึงตอนนี้ คือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของฮูโก เอคิติเก้ เด็กหนุ่มที่เพิ่งเข้ามา และทำผลงานได้เกินความคาดหวัง เขาย้ำว่ามันคงไม่ยุติธรรมกับเอคิติเก้ ถ้าเราจะไปพูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพอื่น ๆ ทั้งที่เขากำลังทำได้ดี นี่เป็นสัญญาณว่าสล็อตต้องการสร้างความมั่นใจ และส่งข้อความชัดๆว่า แข้งใหม่ทุกคนจะได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเอง ส่วนการขาดหายไปของอิซัค สล็อตก็ยอมรับว่าเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะฤดูกาลที่แล้วกองหน้าคนนี้ยิงประตูใส่หงส์แดงทั้งในนัดชิงคาราบาวคัพและเกมลีกที่เจอกัน ดังนั้นถ้าเขาลงสนามได้ก็คงเป็นภัยคุกคามใหญ่ แต่ถึงแม้จะไม่มีอิซัค นิวคาสเซิลก็ยังมีแนวรุกที่อันตราย ทั้งแอนโทนี กอร์ดอน ฮาวิบาร์นส์ อีลังกา และเมอร์ฟี่ บอกเลยว่าประมาทไม่ได้แม้แต่นิดเดียว Arne Slot ยังทิ้งท้ายไว้ว่า Liverpool ต้องเล่นให้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วมากๆ เพราะตอนนั้นแม้จะพยายามเต็มที่ แต่ก็ยังสู้ความเข้มข้นและพลังของนิวคาสเซิลไม่ได้ และสิ่งที่เขายังจำได้ก็คือ หงส์แดงต้องพึ่งลูกตั้งเตะหลายครั้ง เพื่อเอาตัวรอดในช่วงท้ายฤดูกาล เพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าการลงทุนกว่า 300 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ จะช่วยยกระดับทีมได้มากแค่ไหน โดยเฉพาะในเกมใหญ่แบบนี้ครับ คำถามชวนแฟนหงส์คอมเมนต์ เพื่อนๆคิดว่าเกมกับนิวคาสเซิลครั้งนี้ ใครจะเป็น key man สำคัญของ Liverpool จะเป็นซาลาห์ที่ยังคงไว้ใจได้ หรือจะเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่อย่างเอคิติเก้ที่อาจสร้างความแตกต่าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ Alexander Isak ประท้วง นิวคาสเซิลเรียก 200 ล้านเหรียญ Liverpool จะสู้หรือถอย เรามีข่าวใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะ และมันก็โยงตรงมาถึง Liverpool โดยตรง เพราะเป็นประเด็นร้อนของ Alexander Isak ศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนของ Newcastle United ที่ตอนนี้สถานการณ์ยังคงตึงเครียด และดูเหมือนว่าเส้นทางของเขากับทีมสาลิกาดง จะไม่ราบรื่นเหมือนเดิมอีกต่อไป รายงานล่าสุดบอกว่า อิซัคแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างมาก กับการย้ายทีมมายัง Liverpool ไม่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ถึงขั้นปฏิเสธลงสนาม เพื่อเป็นการประท้วงการเจรจาที่ล้มเหลวทำให้แฟนบอลนิวคาสเซิลบางส่วน เริ่มตั้งคำถามว่าเขายังมีความภักดีกับสโมสรอยู่หรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจคือ วอร์เรน บาวตัน อดีตนักเตะขวัญใจแฟนทูน แล้วตำนานของสโมสรได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่านิวคาสเซิลควรยึดมั่นในจุดยืน ไม่ว่าจะเก็บเขาไว้ หรือหากจะขายก็ต้องได้ราคาเต็มที่ 200 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 150 ล้านปอนด์ บาตันบอกชัดว่า ฟุตบอลสมัยใหม่มันคือธุรกิจ แต่ความภักดีต้องมีอยู่บ้าง และสโมสรต้องไม่ยอมปล่อยนักเตะออกไปง่ายๆ เพียงเพราะการงอแงส่วนตัว สิ่งที่เขาพูดมีน้ำหนักครับ เพราะบาตันเองเคยเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของอังกฤษในยุค 90 ตอนย้ายจากวิมเบิลดันมาสู่นิวคาสเซิลโดยค่าตัว 4 ล้านปอนด์ในปี 1995 เขาเข้าใจแรงกดดันของการย้ายทีม และรู้ดีว่าความจงรักภักดีต่อสโมสรหมายถึงอะไร ถ้ามองในมุมของ Liverpool การที่อีซักปฏิเสธลงเล่น และกดดันต้นสังกัด อาจสะท้อนว่าเขาอยากย้ายมาร่วมทีมเราจริง ๆ แต่ปัญหาคือค่าตัวระดับ 200 ล้านเหรียญมันสูงเกินไปมาก เมื่อเทียบกับโครงสร้างค่าใช้จ่ายของ Liverpool ในยุคนี้ นอกจากนี้นิวคาสเซิลยังเพิ่งได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและเพิ่งคว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศได้เป็นครั้งแรกในรอบ 70 ปี พวกเขาย่อมไม่อยากเสียกองหน้าตัวเก่งออกไปง่ายๆ เพราะมันคือหัวใจสำคัญของการสร้างทีมระยะยาว คำถามก็คือ Liverpool จะกล้าเดินหน้าไปให้ถึงตัวเลขมหาศาลแบบนั้นไหม หรือจะรอดูจังหวะในอนาคต อาจจะหลังจบฤดูกาลว่าอิซักยังคงยืนกรานจะย้ายทีมหรือไม่ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นดราม่าที่จะลากยาวแน่นอนครับ เพราะตอนนี้แฟนบอลนิวคาสเซิลเองก็เริ่มแตกออกเป็นสองเสียง บางส่วนเข้าใจอีซัก แต่บางส่วนก็มองว่าเขาขาดความภักดีต่อสโมสร ขณะที่ฝั่งแฟน Liverpool หลายคนเริ่มฝันไกลแล้วว่า ถ้าอีซักย้ายมา หงส์แดงของเราอาจได้ศูนย์หน้าที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกมาร่วมทีม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า FSG และบอร์ดบริหารของ Liverpool พร้อมจะลงทุนหรือไม่ และนิวคาสเซิลจะยอมลดเพดานราคาลงมาบ้างหรือเปล่า แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า Alexander Isak ควรเป็นกองหน้าคนใหม่ของ Liverpool หรือไม่ และราคาค่าตัวที่ 200 ล้านเหรียญมันคุ้มที่จะเสี่ยงหรือเปล่า คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ ดราม่าเทรนต์ถูกชาบีอลอนโซ drop ที่มาดริด บทเรียนอันโหดร้ายในลาลิก้า เรามีประเด็นร้อนที่แฟน Liverpool หลายคนคงจับตามอง นั่นก็คือเรื่องของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน อดีตแบ็คขวาคนสำคัญของ Liverpool ที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดกลายเป็นว่าชาบีอลอนโซกุนซือราชันชุดขาว ตัดสินใจ drop เขาจากตัวจริง ในนัดที่เรอัลมาดริดบุกไปเอาชนะเรอัลโอเวียโด 3-0 ในศึกลาลีกาซึ่งถือว่าเป็นเกมลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาล ย้อนกลับไปในเกมแรกที่เทรนต์ได้ลงตัวจริง พบกับโอซาซูน่าผลงานของเขาก็ยังไม่เข้าตาแฟนบอลสเปนเท่าไหร่ เรียกได้ว่ามีหลายจังหวะที่ดูอึดอัด ปรับตัวไม่ง่ายเหมือนกับที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีก พอมาถึงเกมล่าสุด อลอนโซก็เลือกใช้ดานี่คาบาคาว ลงเล่นเป็นแบ็คขวาตัวจริงแทน และเทรนต์ต้องรอจนถึงนาทีที่ 87 ถึงจะได้ลงสนาม สิ่งนี้ทำให้แฟนๆ หลายคนออกมาคอมเมนต์กันอย่างกว้างขวาง บางรายถึงกับบอกว่าเทรนต์กำลังได้เรียนรู้บทเรียนอันโหดร้ายของการมาเล่นกับเรอัลมาดริด เพราะนี่ไม่ใช่สโมสรที่จะให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าฟอร์มไม่ถึงก็ต้องนั่งสำรองทันที แฟนบอลบางคนถึงกับเหน็บแรงว่าเทรนต์ย้ายมาอยู่เรอัลมาดริดเพื่อมานั่งสำรองงั้นเหรอ ขณะที่อีกคนก็ย้ำว่า กัปตันคาบาคาวกลับมาแล้ว และเขากำลังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เทรนต์ก็คงต้องนั่งรอโอกาสไปก่อน ถ้าเรามองในเชิงวิเคราะห์ ต้องบอกว่าการที่อลอนโซเลือกคาบาคาวนั้นไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะนี่คือนักเตะที่มีประสบการณ์สูง รู้ระบบของเรอัลมาดริดเป็นอย่างดี และยังได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมทีม การแทรกขึ้นมาแทนทันที มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเทรนต์ อย่าลืมว่าลาลีกามีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากพรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจน จังหวะเกมช้าลง แต่แท็กติกเน้นระเบียบวินัยและการยืนตำแหน่งมากกว่าสำหรับเทรนต์ที่ถนัดเกมรุก การต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบที่เคร่งครัดมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญในอาชีพของเขา แน่นอนครับว่านี่อาจจะเป็นแค่ช่วงเริ่มต้น ฤดูกาลยังยาว และเขาเองก็ยังมีโอกาสพิสูจน์ตัวเอง โดยเฉพาะในเกมต่อไปที่เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านพบมายอร์กา ถ้าเทรนต์สามารถคว้าโอกาสไว้ได้ เขาอาจกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง คำถามก็คือ แฟนหงแดงอย่างพวกเรามองอย่างไรกับสถานการณ์นี้ครับ คุณคิดว่าเทรนต์จะสามารถเบียดคาบาคาวขึ้นมาเป็นตัวจริงได้หรือไม่ หรือเขาอาจต้องกลายเป็นตัวสำรองในระยะยาวกับเรอัลมาดริด ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของหงแดงอัปเดตในวันนี้ครับ แฟนหงแดงทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ อย่าลืมมาพูดคุย แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหงแดงอัปเดตของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ Liverpool เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันครับ You never walk alone.